ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกมมวยนะ วันนี้เรามาฟาร์ม รัวๆนะฟาร์มเกมมวยไม่เอาฟาร์มเวล อยู่ฟาร์มเวลรัวๆฟาร์มเวลรัวๆนี่ฟาร์มเวลรัวๆฟาร์มเวลอันนี้ต้องอัดคลิปรัวๆหน่อยนะประมาณ4 นาทีนะ4 นาทีขึ้นมา ฟาร์มเวล วงล้อในเกมนะ โอเค เกมนี้ประมาณนี้มีหลายเกมเลยให้เลือกเล่น มีหลายเกมนะที่ผมโหลดไว้เนี่ยหลายเกมเลย ไม่มีอะไรต้องปิดบังครับ ชีวิตตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ก็ฟาร์ม ประมาณนี้ ห้าวเลยแค่นี้ห้าวบวกกับแม่งเลย ชื่อ4 นาทีนะประมาณ4 นาทีผมไม่ได้อัดคลิป ผมจะอัดคลิปลงอยู่อัดคลิปลงช่องอยู่ มาโปก เข้าไปฟาร์ม ส่วนมากค่าพลังยิ่งเวลยิ่งสูงอะ ตัวเกมอะเวลยิ่งสูงก็ยิ่งแบบนี้ได้ครับ ยิ่งเวลยิ่งสูงก็ยิ่งแบบ ยิ่งโหด ก็ฟาร์มเวลไป มีเกมนี้เห็นปะเกมนี้ มีหลายเกมมากอันเนี้ยผมก็โหลดไว้เกมนั้นเกมนี้เยอะแยะมากมายก็โหลดไปเล่นเพราะว่าเครื่องนี้มันกลับมาเล่นได้แล้วไงก็โหลดเกมมาเยอะแยะมากมายเลยนะ โหลดไปเต็มเครื่องเลยนะโหลดเกมไว้เต็มเครื่องเลย สบาย นี่ติดเกมงอมแงมเลย ฟาร์มเวล โอเค ฝึกมาเพื่อให้มันเวลสูงๆเจอหัวมาดิ มันคนละชั้นกันน้องมันคนละชั้นกัน4 นาทีแล้วก็ฟาร์ม ค่าพลังให้มันเยอะยิ่งเวลยิ่งสูงค่าพลังยิ่งเยอะ โอ้โหฟาร์มยาวๆเกมนี้แม่งหนุกว่ะ ฟาร์มยาวๆ มา ไอ้นี่ซ่าครับเดี๋ยวกูจัดให้ ไอ้นี่ซ่าเดี๋ยวกูจัดให้ มา มา ครับมาครับชิบชิบ มาจัดคนเลย มาไปปะ กระดูกมันคนละเบอร์ว่ะน้องกระดูกมันคนละเบอร์ว่ะ กระดูกมันคนละเบอร์ว่ะกูบอกให้ นี่จะเอากูปะล่ะ มา กระดูกมันคนละเบอร์กูบอกให้ ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าไปอัดคลิปอื่นต่อ